สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily ผมมีบทความดีๆจาก บี บี ซี ไทยมานำเสนอครับ เรือหลวงสุโขทัยผิดพลาดอะไร ทำไมอับปางเพราะคลื่นลมทะเล ผู้บัญชาการทหารเรือยอมรับเสื้อชูชีพบนเรือหลวงสุโขทัยไม่เพียงพอต่อกำลังพล เหตุมีกำลังพลจากหน่วยอื่นเพิ่มเติมขึ้นเรือเพิ่มมาอีก สามสิบ คน ส่วนปฏิบัติการค้นหากำลังพลที่สูญหายอีก สามสิบ คน กองทัพเรือกำลังเร่งค้นหา เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคืนที่ผ่านมา เรือหลวงกระบุรี เข้าเทียบท่าเรือประจวบ อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากนั้นออกลาดตระเวนค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัย สามสิบเอ็ด นาย ที่สูญหาย พร้อมทั้งนำกำลังพลที่รอดชีวิตจากการค้นหาเจอช่วงเช้ากลับขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย เจ้าหน้าที่ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นพบว่านอนหมดสติลอยคออยู่กลางทะเลจนปลอดภัย โดยทีมแพทย์พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำส่งตัวไปยังโรงพยาบาลบางสะพาน ซึ่งพบว่ามีบาดแผลบริเวณศีรษะและข้อเท้า แต่อาการโดยรวมปลอดภัยทำให้ขณะนี้ยังมีทหารเรือที่สูญหายในทะเลอีก สามสิบ นาย เมื่อคืนที่ผ่านมากองทัพเรือระบุว่าเรือหลวงอ่างทองเป็นเรือบัญชาการในการค้นหาในทะเล และเรือหลวงภูมิพลลาดตระเวนค้นหาอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งในข้อสังเกตกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปาง คือเรื่องเสื้อชูชีพกำลังพลบนเรือ วานนี้ สิบเก้า ธันวาคม พลเรือเอกเชิงชาย ชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือเปิดเผยว่า เท่าที่ทราบขณะนี้มีการนำกำลังพลขึ้นเรือเพิ่มมาอีก สามสิบ คน และคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้เสื้อชูชีพไม่เพียงพอ ซึ่งจะต้องตรวจสอบต่อไปว่าทำไมจึงไม่นำเสื้อชูชีพติดเรือมาด้วย เท่าที่ทราบในภารกิจมีการนำกำลังพลเพิ่มเติมมาจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานต่อสู้รักษาฝั่งจำนวนประมาณ สามสิบ คน ในส่วนนี้ที่คิดว่าชูชีพไม่เพียงพอ เพราะคนเรือทุกคนปกติจะมีชูชีพอยู่แล้ว ก็ต้องตรวจสอบต่อไปว่าทำไมไม่เอาชูชีพมากับเรือ พลเรือเอกเชิงชายระบุขณะเยี่ยมกำลังพลที่ศูนย์พักพิง เรือหลวงสุโขทัยของกองทัพเรือ อับปางลงในทะเลหลังจากเผชิญคลื่นลมแรงในอ่าวไทย น้ำทะลักเข้าระบบไฟฟ้าของเรือเมื่อคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้านี้ บี บี ซี ไทยได้เห็นข้อความที่ระบุว่าเป็นรายงานจากกำลังพลรายงานว่า สถานะเรือหลวงสุโขทัยเรือเอียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังพลของเรือมีชูชีพหมดทุกคนคนประจำแต่ในส่วนของกำลังพลนาวิกโยธินและหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานต่อสู้รักษาฝั่งรวม สามสิบ นายที่ไปกับเรือไม่มีชูชีพ พลทหารนายหนึ่งให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องสามว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากขณะคลื่นซัดเรือที่กำลังจมลงและคนที่ไม่มีเสื้อชูชีพใช้วิธีการเกาะคนอื่นที่มีชูชีพ พอท้ายเรือจมปุ๊บมันเกิดขึ้นเร็วมากจมปุ๊บคลื่นมาแป๊บเดียวก็สาดเรา คลื่นลูกที่สองมาสาดคนไปหมดเลย คลื่นลูกที่สามมาเกลี้ยงลำ แต่โชคดีที่คลื่นซัดออกจากเรือไม่โดนดูดไปกับเรือ พอโดนพัดก็ไม่รู้ว่าไปเกาะตรงไหนได้หายใจได้เฮือกหนึ่งมันก็พัดมาอีกลูกหนึ่งจมอยู่ใต้น้ำ ก็ตะเกียกตะกายหาอากาศอย่างเดียว ผู้สื่อข่าวถามว่าตอนนั้นมีชูชีพหรือไม่ พลทหารตอบว่าไม่มีครับผมก็ไปเกาะเขาเอา มันเกิดอะไรขึ้น คืนวันที่สิบแปดธันวาคมกองทัพเรือระบุว่าเรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุเรือมีอาการเอียงเนื่องจากคลื่นลมแรงมีน้ำทะเลไหลเข้าระบบเครื่องไฟฟ้าทำให้ไฟฟ้าดับเครื่องจักรใหญ่หยุดทำงานควบคุมเรือไม่ได้ และน้ำเข้าภายในตัวเรืออย่างรวดเร็วจนเรือเอียง โดยภาพที่เผยแพร่ทางสื่อ ทวิตเตอร์ และ เฟซบุ๊ก ของกองทัพเรือเป็นภาพเหตุการณ์ในเวลากลางวัน เหตุเกิดขึ้นขณะที่เรือหลวงสุโขทัยขณะลาดตระเวนระยะ ยี่สิบ ไมล์จากท่าเรืออำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขณะนั้นมีกำลังพลหนึ่งร้อยหกนายบนเรือ โดยรายงานจากสื่อมวลชนระบุว่า เรือหลวงสุโขทัยกำลังกลับไปยังฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีหลังจากพยายามเข้าจอดเทียบท่าเพื่อร่วมกิจกรรมองค์บิดาของทหารเรือไทยที่จังหวัดชุมพร เรือหลวงอ่างทองเรือหลวงภูมิพลเรือหลวงกระบุรีเฮลิคอปเตอร์จำนวนสองลำพร้อมชุดป้องกันความเสียหายถูกส่งเข้าไปช่วยกู้สถานการณ์ โดยเรือหลวงกระบุรีเป็นลำแรกที่เข้าถึงจุดเกิดเหตุ โดยมีรายงานว่าถึงจุดเกิดเหตุเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาที ส่วนการแจ้งเรือที่อยู่บริเวณนั้นให้การช่วยเหลือนั้นประสบปัญหาคลื่นลมแรงจึงทำให้ไม่มีเรือออก ทว่า หลังจากพยายามกู้เรือเป็นเวลาหลายชั่วโมงกองทัพเรือระบุว่าไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินได้เนื่องจากคลื่นลมแรงมาก ทำให้เรือหลวงสุโขทัยจมลงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บี บี ซี สอบถามไปยังกองทัพเรือไทยว่า กรณีเช่นนี้เคยเกิดขึ้นไหมในประวัติศาสตร์กองทัพเรือ โดยพลเรือเอกปกครองมนทาตพลิน โฆษกกองทัพเรือระบุว่า ในกองทัพเรือแทบจะเกิดขึ้นน้อยมากในเรือที่ยังใช้งานอยู่ พลเรือเอกปกครองยังระบุอีกว่า กำลังจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบว่าเหตุใดเรือจึงจมลงได้ ส่วนความคืบหน้าการช่วยเหลือณเวลา สิบสองนาฬิกากองทัพเรือช่วยลูกเรือขึ้นมาได้แล้ว เจ็ดสิบหก คน และกำลังตามหาอีก สามสิบเอ็ด นาย เรือหลวงสุโขทัยหมายเลขประจำเรือ เอฟ เอส จี สี่สี่สอง เป็นเรือคอร์เวตสังกัดกองเรือฟริเกตที่หนึ่งกองเรือยุทธการ ขึ้นระวางประจำการเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ นับว่าเป็นหนึ่งในสิบลำเรือของกองเรือฟริเกตที่หนึ่งซึ่งมีภารกิจเป็นกองเรือปราบเรือดำน้ำ เว็บไซต์ของกองเรือยุทธการ ระบุศักยภาพของเรือหลวงสุโขทัยว่า ได้รับการติดตั้งระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย มีขีดความสามารถและประสิทธิภาพสูง พร้อมปฏิบัติการรวบได้ทั้งสามมิติในเวลาเดียวกัน คือการป้องกันภัยทางอากาศ สงครามผิวน้ำ และสงครามปราบเรือดำน้ำ ประสบเหตุช่วงคลื่นลมแรงในอ่าวไทย เหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุอับปางจากผลกระทบของคลื่นลมแรง เกิดขึ้นในช่วงที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและอันดามันมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาฉบับแรกเมื่อ สิบสี่ ธันวาคม ขณะที่ประกาศฉบับที่ แปด เมื่อ สิบแปด ธันวาคม ยังเตือนถึงคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยในระดับเดิม ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ธันวาคม ปรากฏข่าวเรือสินค้าขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าเรือสันทัดสมุทรสอง บรรทุกตู้สินค้าบรรจุไม้ยางพาราจำนวน สามสิบหก ตู้ และลูกเรือ เก้า คน อับปางบริเวณทะเลอ่าวบ้านดอน อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขณะมุ่งหน้าท่าเรือแหลมฉบัง และเรือบรรทุกน้ำมันเกยตื้นที่แหลมสมิรา อำเภอเมืองสงขลา ใกล้กับปากร่องน้ำทะเลสาบสงขลา เหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง ทำให้อนาลโย กอสกุล แอดมินของเว็บไซต์ รวบรวมข้อมูลข่าวสารด้านอาวุธและกองทัพฉบับประชาชนที่ชื่อว่า ไทยอาร์มฟอร์ส ตั้งข้อสังเกตถึงการประเมินความเหมาะสมของสภาพอากาศก่อนเดินทาง เมื่อเทียบกับขนาดและศักยภาพของเรือในการเดินเรือท่ามกลางคลื่นลมระยะนี้ เรือลำนี้ไม่ใช่เรือที่ใหญ่มากเรียกว่าระวางขับน้ำไม่ถึง หนึ่งพัน ตันทนทะเลได้ไม่ค่อยมาก ไม่รู้ว่าตอนออกเรือเช็คข่าวอากาศหรือเปล่าเพราะสังเกตว่าช่วงนี้มีเรือสินค้าล่มและติดฝั่ง สองถึงสาม ลำ อนาลโยกล่าวกับ บี บี ซี ไทยและระบุว่า มีรายงานว่ามีกำลังพลที่ไม่ใช่กำลังพลประจำเรือไม่มีเสื้อชูชีพ ด้านคาร์ลสกูตเตอร์กัปตันกองทัพเรือสหรัฐที่เกษียณวัยแล้วยอมรับกับ ซี เอ็น เอ็น ว่าลูกเรือไทยเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากมากกับการนำเรือฝ่าสภาพอากาศที่เลวร้าย เมื่อคุณสูญเสียกระแสไฟฟ้าคุณอยู่ท่ามกลางความมืดต้องทำทุกอย่างด้วยเครื่องปั๊มน้ำและถังน้ำ สำหรับเรือขนาดเล็กอายุใช้งานเกือบ สี่สิบ ปีในทะเลที่คลุ้มคลั่งโอกาสเรือจมมากกว่าความสำเร็จที่จะฝ่าพายุไปได้ กองเรือรบกองทัพเรือคำถามถึงการซ่อมบำรุง ในการฝึกกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีการฝึกยิงตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบหก เพื่อทดสอบระบบควบคุมการยิงและศักยภาพของลูกตอร์ปิโด ทดสอบความพร้อมของหน่วยยิงโดยทำการฝึกที่บริเวณอ่าวไทยตอนล่างใกล้เกาะพะงัน โดยในครั้งนั้นเรือหลวงสุโขทัยทำหน้าที่เป็นเรือยิงหลักและเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเป็นเรือยิงรอง แอดมินเว็บไซต์ไทยอาร์มฟอร์สกล่าวว่า ด้วยอายุของเรือหลวงสุโขทัยหากเทียบกับกองทัพต่างประเทศถือว่ามีอายุมากแต่ถ้าในกองทัพไทยถือว่าเป็นวัยกลางคนจากอายุเฉลี่ยการใช้งาน สี่สิบถึงห้าสิบ ปี อย่างไรก็ตามการสูญเสียเรือหลวงสุโขทัยครั้งนี้อนาลโยวิเคราะห์ว่าไม่น่าจะกู้ขึ้นมาซ่อมแซมได้แล้วถือเป็นการสูญเสียกำลังรบระดับต้นๆในจำนวนไม่กี่ลำที่ทำการรบได้ทั้งในอากาศผิวน้ำและใต้น้ำการเสียเรือไปลำหนึ่งเท่ากับการเสียกำลังรบชั้นดีที่สุดของเมืองไทยไปหนึ่งในห้า จะเหลือเรือเร็วผิวน้ำแค่สี่ลำที่มีขีดความสามารถระดับนี้อนาลโยกล่าวพร้อมตั้งข้อสังเกตถึงลักษณะที่น้ำทะลักเข้าเรือว่า มีการจำกัดความเสียหายขณะพบว่าน้ำทะลักเข้าเรือหรือไม่อย่างไร ผู้ติดตามเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ภาคประชาชนแสดงความเห็นด้วยว่า กองทัพไทยมักจะวางแผนงบประมาณในการจัดหายุทโธปกรณ์แต่แผนในการส่งกำลังบำรุงและซ่อมบำรุงนั้นไม่ชัดเจน หรือทำไม่ได้ตามแผนและเลือกไปจัดซื้อยุทโธปกรณ์มากกว่าจะซ่อมบำรุง เขาเห็นว่าการมีโครงการจัดซื้ออาวุธที่มีราคาแพงและมีค่าซ่อมบำรุงแพงอีกหลายโครงการเช่นเรือดำน้ำหรือโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า น่าเป็นห่วงว่าการจัดซื้ออาวุธราคาแพงจะดึงทรัพยากรโดยรวมของกองทัพทำให้ความพร้อมรบต่ำลงหรือไม่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าเป็น technical failure หรือเป็นอุปกรณ์ผิดพลาด มันก็เกี่ยวกับว่าเราเอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำมากจนเราเปลืองทรัพยากรอื่นๆ ที่ทำให้ความพร้อมรบโดยรวมอ่อนลงหรือไม่ ราชนาวีไทยกับเหตุการณ์เรืออับปางในประวัติศาสตร์ แอดมินของเว็บไซต์ไทยอาร์มฟอร์สชี้ว่าเหตุเรือรบของกองทัพเรืออับปางที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์มี สาม เหตุการณ์ได้แก่ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เหตุการณ์เรือหลวงธนบุรีจมในยุทธนาวีเกาะช้างจังหวัดตราด ในกรณีพิพาทอินโดจีน ที่ถือเป็นยุทธนาวีครั้งแรกและครั้งเดียวของกองทัพเรือไทย เรือหลวงธนบุรีถูกกองเรือฝรั่งเศสยิงจนจมลง พร้อมกับเรือตอร์ปิโดอีกสองลำ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เหตุการณ์เรือหลวงสมุยถูกจมโดยเรือดำน้ำ ยู เอส เอส Zealand ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเรือสมุยไปรับน้ำมันจากสิงคโปร์และถูกเรือดำน้ำยิงจมลง ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เหตุการณ์เรือหลวงศรีอยุธยาถูกจมลงในเหตุการณ์กบฏแมนฮัตตันหรือกบฏทหารเรือ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นเหตุการณ์ที่ทหารเรือกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้ริเริ่มก่อการ ต้องการโค่นล้มรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่มาจากการรัฐประหาร เหตุการณ์นี้จอมพลป.เดินทางไปร่วมพิธีรับมอบเรือขุดจากอเมริกัน ชื่อแมนฮัตตัน แต่ถูกทหารเรือจับตัวเป็นประกัน และพาไปกักขังไว้ที่เรือหลวงศรีอยุธยา ต่อมาเรือถูกระดมยิงและถูกทิ้งระเบิดจากกองทัพอากาศ โดยจอมพลป.ต้องกระโดดเรือหนีออกมา Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ